เป็นทหาร ชาญชัย ใจชะกัน คุมไพรทั้งนั้น ได้เจ็ด ร้อย อาจองค์คงกระพันชาตรี เข้าใน ไม่มี ที่ จะถอย รบศึก ศัตรู อยู่กับรอย ถึงมากน้อยเท่าไร ไม่หนี มา
แล้วลงยานปิดหน้า มาสีหมอก อย่าอย่าออกลำพองขนอง แล
อิอิเมนาพุทธตังโส อิอิโสตังพุทธปิติหิวิรชาคตังสาติหังจะโต จิภะ อสังวิสุโลปุสะอุภะโสมากริธาโท พะสัมสัมวิสะเทพะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะวาโท อะมะมะวาอวิสนุสานุสติ